สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นิดค่ะ แม่นิดเพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะ อ้ายเพิ่นฝันเห็นอ้ายเพิ่นสร้างบ้านใหม่ค่ะท่านผู้ชม สร้างบ้านใหม่ก็อยู่กับเมียเพิ่น แต่ว่าเพิ่นฝันเห็นนั่นอ้ายเพิ่นได้เสียไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเสียไปสองปีกว่าแล้วเพิ่นว่า แต่ว่า ตอนอ้ายเพิ่นเสียเพิ่นก็ได้ให้โชคเนาะค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นฝันเห็นนี่อ้ายเพิ่นก็สิมาให้โชคใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของแม่นิดนี่สิเป็นตัวใดอ้ายเพิ่นสิมาให้โชค ใหญ่ส่ำใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ณ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับแม่นิดล่ะค่ะ เราก็ไปฟังเรื่องราวความฝันของแม่นิดจากปากของแม่นิดพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณแม่นิดค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นิดค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นิดนี่ฝันเด็ดฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่นิดค่ะ ว่าแม่นิดนี่สิฝันจั่งใด สิมีโตดีโตเด็ดโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้แม่นิดนี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ก็ฝันว่าเห็นอ้ายผู้เพิ่นตายไปน่ะค่ะ
ค่ะ
ใกล้สิแจ้งแล้วค่ะ นอนนั่น ประมาณตีห้าบ่คิดว่า
ค่ะ
ฝันว่าอ้ายนั่นเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ แต่ว่าบ่แม่นหม้องเรือนเก่าเพิ่นอยู่ดอก
ค่ะ
หม้องซอยแต่ว่าสุดซอยเรือนเพิ่นนั่นล่ะ ดินแม่เพิ่นคือกัน
ค่ะ
หากว่าแม่นหลังเก่าเนาะค่ะ
อือบ่ บ่แม่นหลังเก่าว่า โอ๊ย อ้าย อ้ายคือเฮ็ดเรือนใหม่บักงามต่อยอกแยกว่าเพิ่นนะ เฮ็ดเรือนสองชั้น
ค่ะ ค่ะ
เออ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะดี มันจั่งมีหม้องนอนหม้องอยู่เพิ่นว่า ก็เพิ่นก็เฮ็ดต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแนมส่องขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
เห็นเพิ่นอยู่เทิงเทิงก็ว่า อั่น เห็นเมียเพิ่น เมียเพิ่นก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ว่า โอ๊ยว่า เพิ่นอยู่นำเมียเพิ่นตั่วนี่ คิดในใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สะดุ้งตื่น
ผู้ ผู้อัน อ้ายนี่ยังมีชีวิตบ่ค่ะ
บ่จ้ะ เลาเสียไปสองปีแล้ว
ค่ะ บ้านนี้เมียเพิ่นเดะ
เมียอยู่อยู่ค่ะ
เมียอยู่แต่ว่าหากฝันว่าเพิ่นอยู่นำกันเนาะค่ะ
เออ เพิ่นอยู่นำกัน
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่
เพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่
เป็นบ้านสองชั้นเนาะค่ะ
อืม
บัดนี้ อายุผู้เพิ่นเสียไปแล้วนี่อายุจักปีคะคุณแม่
สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าบ่
สี่สิบแปด
สี่สี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้า
สิบเก้า
เพราะว่าเลาเกิดสองหก โอ๊ย เท่าใด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหกบ่นั่น เออ
หนึ่งหกเนาะค่ะ
หนึ่งหก
พ.ศ. หนึ่งหก อายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้า
อืม
บัดนี้ คุณแม่นี่อายุจักปีคะ
สี่สิบหก
สี่สิบหกเนาะค่ะ บ้านเลขที่ที่ผู้เพิ่นเสียอยู่นี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
ก็ว่าห้าสิบเก้าบ่ ห้าสิบเก้าหรือห้าสิบหกติเนาะ ห้าสิบเก้าละเพิ่นว่า
ห้าสิบเก้าเนาะค่ะ
ห้าสิบ เนาะค่ะ
เออ
ปกติแล้วคุณแม่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่คะ
บ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อดอก ตั้งแต่เลาตายไปนั่นได้สองปีแล้วล่ะ
เราจะฝันเห็นเนาะ
อืม พอแต่ฝันเห็นนี่
เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้
อืม บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
เพิ่นก็
ว่านี่ล่ะกำลังฝันเห็นเว้านำพ่อบ้านอยู่ว่า โอ้ เฒ่า ข้อยฝันเห็นอันลุงเหิบน้อว่ะ ฝันหว่างหั้นนี่ก็ลุกขึ้นมาตีห้าว่าบ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อ
ปกติแล้วตามหลักแล้วเท่าที่ได้ยินมาเนาะค่ะ ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าฝันค่อนสิแจ้งนี่ว่าแม่นฝันแม่นฝันดีคักล่ะค่ะท่านผู้ชม
จัก บ่รู้นำแหล้วจ้ะ
ความฝันเนาะ
ก็เป็นความฝัน
จ้ะ
เป็นความ
เนาะค่ะ
ก็เป็นความฝัน
ฝันของ
ของแม่นิดเนาะค่ะ
ของแม่นิดขอนสิแจ้งเพิ่นว่ามักแม่นซุคนเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันขอนสิแจ้ง
เท่าที่แอดมินรู้ก็ได้ยินมาก็ว่าแม่นซุคนนั่นแหล้วค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่นิด เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นอ้ายเนาะค่ะ ที่เสียไปแล้ว เสียไปสองปีกว่าแล้วค่ะ ปกติก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ แต่ก็ได้ยินข่าวมาว่าตอนเพิ่นเสียนี่เพิ่นก็ให้โชค
จ้ะ
แม่นบ่คะ
ให้โชคนำอันออกนำบ้านเลขที่เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
บัดนี้พวกข้อยนั่นพากันซื้ออยู่ ซื้อแต่อายุเลา
บ้านเลขที่
ค่ะ
บัดนี้
บ่ซื้อแม่นบ่คะ
เออ บ้านเลขที่เรือนบ่ซื้อ มาออกบ้านเลขที่ ก็คือลูกชายผู้หว่างหั้นนั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
บะ ออกนำบ้านเลขที่เฉย
ค่ะ
ซื้อนำอายุบ่ออก มาออกนำก้นได
บ้านเลขที่บ่ค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าถ้า
เออออกอายุนำก้นสามศูนย์นั่น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
พ่อเพิ่นแหล้วถูก
น่ะ
แส
เข้าเนาะค่ะฝันเข้าอยู่เดะ
อืม
แสดงว่าถ้าผู้ใดฝันเกี่ยวเพิ่นนี่ส่วนมากสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เนาะค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนเพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็
โอ้ย แก่ตัวนี้
ให้กับ อั่น ให้โชคกับบ้านเลขที่
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะว่าสิเป็นตัวใด
อืม
ท่านผู้ชมมักตัวใด ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณแม่นิดค่ะ ความฝันของแม่นิดนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีอิหยังดอกจ้ะ
มีเท่านี้เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่นิดหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่
ครับ
ค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะขอบคุณค่ะแม่นิด
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณแม่นิดค่ะ คุณแม่นิดนี่เพิ่นก็ได้ฝันเห็นอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นก็เสียไปสองปีกว่าแล้วค่ะ เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็มาฝันเห็นอ้ายเพิ่นค่ะ ฝันว่าอ้ายนี่ไปสร้างบ้านใหม่ สร้างบ้านใหม่บ้านสองชั้น เพิ่นก็อยู่กับเมียเพิ่นค่ะ ก็คุณแม่นิดเพิ่นก็ว่าโอ้สร้างแบบนี้ล่ะดี ดีแล้วกว้างขวางดี แม่นิดเพิ่นก็ได้เว้ากับอ้ายเพิ่นค่ะ ปกติแล้วตั้งแต่เสียไปสองปีกว่า แม่นิดเพิ่นก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อค่ะ แต่ว่าก่อนตอนที่เพิ่นเสียเพิ่นก็ได้ให้โชค คนในบ้านคนในงานเนาะค่ะ คุณแม่นิดเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นฝันเห็นนี่ สงสัยอ้ายเพิ่นสิมาให้โชคค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณแม่นิดที่เพิ่นฝันค่ะ อายุของอ้ายเพิ่นสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าค่ะ อายุของคุณแม่นิดนี่สี่สิบหกปีค่ะ บ้านเลขที่ห้าเก้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าฝันเห็นอ้ายเพิ่นยามใดก็สิมักออกห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ่งเฮ่ง ปังปัง กับความฝันของคุณแม่นิดกันทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ